สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ สี่ พฤษภาคม โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์เต็ดเช่นนี้ขอเสนอ เอาละไงนิวคาสเซิลอาจจะยอมจ่ายถึง แปดสิบ ล้านยูโรในการเซ็นตัวราฟินญาก็เป็นได้ โดยดาราฟินญานะครับผมมีโอกาสจะย้ายกลับอังกฤษในช่วงซัมเมอร์นี้ หากนิวคาสเซิลจ่ายค่าตัวสูงถึง แปดสิบ ล้านยูโรตามความต้องการของบาร์เซโลนาและแมนยูจะว่ายังไงเมื่อทางดุมโบตบอจิโบนะครับผมรายงานข่าวเมื่อวันพุธที่ผ่านมาว่านิวคาสเซิลยอมจ่ายเงินจำนวนกว่า แปดสิบ ล้านยูโร ซึ่งเป็นสถิติใหม่ของสโมสร เพื่อจะเซ็นสัญญากับทางราฟินญาดึงปีกทีมชาติบราซิลของบาร์เซโลนาไปเสริมแนวรุกในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยบาร์เซโลนากำลังมองหาทางปรับลดเพดานเงินเดือนตามข้อตกลงของลาลิกาสเปนภายในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ และทีมอาซูการาน่าต้องทำเงินสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านยูโรจากการขายนักเตะและก็ลดค่าจ้างในครั้งนี้ด้วย และมันดูเหมือนว่าพวกเขาอาจได้รับความช่วยเหลือจากนิวคาสเซิลที่กำลังวางแผนในการเซ็นสัญญากับทางราฟินญาก็เป็นได้ซึ่งราฟินญาเองก็เป็นหนึ่งในสินทรัพย์ที่มีค่าของบาร์เซโลนาที่มีโอกาสถูกปล่อยออกจากทางสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังทีมอาซูการาน่าจ่ายเงินเบื้องต้น ห้าสิบแปด ล้านยูโร บวกกับโบนัสเพิ่มเติมอีก เจ็ด ล้านยูโร ดึงปีกชาวบราซิเลียนมาจากทางบรีสยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์ที่แล้วนะฮะ แต่ตอนนี้ด้วยวัยเพียปีกวัยยี่สิบหกปีรายนี้ทำไปแล้วมากถึง สิบ ประตู กับอีก สิบเอ็ด แอสซิสต์จากการลงเล่นทุกรายการรวมแล้วทั้งหมด สี่สิบห้า เกมโดยตามการรายงานระบุเลยว่านิวคาสเซิลมีความกระตือรือร้นที่จะดึงปีกทีมชาติบราซิลมาที่ไทไซด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่ทีมสาริกาเองก็อาจจะต้องจ่ายเงินมากถึง แปดสิบ ล้านยูโร ซึ่งเป็นสถิติใหม่ของสโมสร หากต้องการเซ็นสัญญากับทางแนวรุกไว้ฉกปีรายนี้ หลังเคยสร้างสถิติของทีมด้วยการเซ็นสัญญากับทางอเล็กซานเดอร์อิซักกองหน้าชาวสวีดิชจากทางเรอัลโซซิดัดเมื่อปลายปีที่แล้วด้วยค่าตัวสูงถึง เจ็ดสิบ ล้านยูโรเลยทีเดียวเมื่อพิจารณาจากความปรารถนาของเทรนเนอร์ชาบีเอร์นันเดสที่ยังต้องการจะเก็บอุสมานเดมเบเล่เอาไว้กับทีมต่อไป ดังนั้นการขายราฟินญาออกไปจึงดูสมเหตุสมผลสำหรับสโมสรและสำหรับการแก้ปัญหาทางการเงินในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอนอยู่แล้วนะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะคุ้มค่าตัวในการตั้งเอาไว้ไหม เรามาดูข่าวจอมากันดีครับ ลาซิโอยื่น สิบแปด ล้านยูโรลุ้นเซ็นคิมิเนสจากเฟเยนูร์ดนะโดยทางเซนเดโก้คิมิเนสนะผมกองหน้าชาวเม็กซิกันของเฟเยนูร์ดรัตเทนแดมตกเป็นเป้าหมายตามล่าตัวของทางลาซิโอที่กำลังมองหาตัวแทนระยะยาวของซิโร่อิมโมเบเด โดยทางบราซิโอนิวสองสี่นะฮะรายงานข่าวเมื่อวันพุธที่ผ่านมาบอกว่าบราซิโอเนี่ยได้ยื่นข้อเสนอเป็นเงินมากถึง สิบแปด ล้านยูโรเพื่อจะเซ็นสัญญากับทางซานดิเอโก คิมิเนสหงหอกชาวเม็กซิกันในวัย ยี่สิบสอง ปีของเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งทางทีมเบียงโคเนรี่เองก็กำลังมองหาตัวแทนในระยะยาวของชิโร่ อิโมเบเล่กองหน้าในวัย สามสิบสาม ปีที่มีปัญหาเรื่องของสภาพร่างกายในช่วงหลังจนมาริโอ ซารีต้องดันเฟลิเป้ อันเดรสันขึ้นมาเล่นเป็นฟอร์ไนท์หลายเกมในช่วงซีซั่นนี้หลังการปล่อยตัวเฟเดริโก ไกรเซโดและก็เวดันมูกิรีออกจากสโมสรในครั้งนี้ โดยตามการรายงานจากทางทีมระบุเลยว่าอินซีกรุงโรมนั้นได้ยื่นข้อเสนอมูลค่าสูงถึง สิบแปด ล้านยูโรแก่ทางเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัม เพื่อจะลุ้นสัญญากับทางคิมิเนสซึ่งตกเป็นเป้าหมายของเอซีมิลานและก็แอตเลติโกมาดริดเช่นเดียวกันโดยทีมดังแห่งเมืองกังหันลมเนี่ยยังไม่ตอบสนองข้อเสนอดังกล่าวเลยโดยคิมิเนสก็ย้ายจากทางกรุชอาซูมาค้าแข่งกับทางเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมนะฮะในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง และก็เซ็นสัญญาจนถึงปี สองพันยี่สิบหก เขาคนนี้ทำผลงานยอดเยี่ยมตั้งแต่ช่วงซีซั่นแรกด้วยการยิงไปมากถึง ยี่สิบ ประตูกับทำไปอีก สาม แอสซิสต์จากการลงเล่นทุกรายการ สี่สิบเอ็ด เกมในครั้งนี้นะแต่ผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีครับ เผยสาเหตุที่ทางบาเยิร์นมิวนิกตัดสินใจหยุดล่าตัวดาวยิงเป้าหมายแมนยูและก็เปแอสเชเสริมคมในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยทางบาเยิร์นมิวนิกยักษ์ใหญ่แห่งศึกบุนเดสลีกาเยอรมันลดความสนใจในการดึงตัววิกเตอร์โอซิมเฮมดาวยิงสังกัดนาโปลีมาเสริมคมแล้วเนื่องจากสู้ราคาไม่ไหวท่ามกลางข่าวเชื่อมโยงกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็ปารีสแซงต์แชร์แมงในครั้งนี้ โดยแข้งจอมผลิตสกอร์ในวัย ยี่สิบสี่ ปีกำลังได้รับความสนใจจากสโมสรยักษ์ใหญ่ในยุโรปหลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในรายการนี้ด้วยการซัดไปแล้วมากถึง ยี่สิบเอ็ด ประตูจากการลงสนาม ยี่สิบหก นัดในเซเรียอาให้กับทางนาโปลีอย่างไรก็ตามตอนนี้ทางบาเยิร์นตัดสินใจแล้วหยุดล่าตัวโอซิมเฮมไปก่อนตอนนี้เนื่องจากว่าสู้ค่าตัวไม่ไหวตามการรายงานจากทางเฟเรียนแพทเทนเบิร์กเหยี่ยวข่าวทางสกายสปอร์ตเยอรมนีการติดต่อกับทางบาเยิร์นมีอันต้องหยุดชะงักไปเพราะเหตุค่าตัวของเขาณตอนนี้บาเยิร์นมิวนิกไม่สามารถจะซื้อได้โดยทางสโมสรเองจะไม่ทุ่มเงินเกินหนึ่งร้อยล้านยูโรเพื่อดึงกองหน้าคนใหม่เข้ามาร่วมทีมและนาโปลีก็ยังคงเรียกค่าเสียหายสูงถึงหนึ่งร้อยห้าสิบล้านยูโรซึ่งบาเยิร์นทราบเรื่องนี้ดีดังนั้นณตอนนี้จึงไม่มีการพูดคุยอย่างเป็นรูปธรรมกับบาเยิร์นมิวนิกหรอกนะทางนี้ทางโอซิมเฮมเองยังคงมีชื่ออยู่ในลิสต์ในการเสริมทัพของบาเยิร์นอยู่ในขณะที่ทางแมนยูนั้นก็ยังคงได้รับความสนใจจากแข้งรายนี้อยู่เช่นเดียวกันนะงานนะผมเป็นว่างานนี้วิกเตอร์โอซิมเฮมนะฮะยังไงก็จะลากคอมาให้จงได้ เรามาดูข่าวจอมากันดีครับ แฟนผีร้องว้าวเลยนะ ชีคตั้งเป้าสอยสามแข้งถ้าฮุบแมนยูได้สำเร็จในครั้งนี้ โดยคริสโตเฟอร์ ฟ็อกนะฮะนักข่าวจากทางบิลสื่อของเมืองเบียร์ระบุเลยว่าชีคยาซิมบินฮามัดอันชานีมีเป้าหมายที่จะเอาคิริยันเอ็มบัปเป้คิงสเลโกมันและก็อิดูอาโดกามาวิงกามาเสริมแกร่งหากว่าสามารถซื้อแมนยูมาเป็นของตนเองได้สำเร็จหลังจากตอนนี้เขากำลังแข่งขันกับทางเซอร์จิมแรดคลิฟในภารกิจการฮุบผีแดงอยู่ในปัจจุบันนี้ โดยซิกยาซิมบินฮามัดอันชานีนักธุรกิจชาวกาตาร์มีความคิดที่จะดึงตัวคิริยันเอ็มบัปเป้คิงสเรโกมันและก็อิดูอาโดกามาวิงกามาร่วมทัพหากได้เป็นเจ้าของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตามการเปิดเผยของคริสเตียนโฟกนักข่าวจากทางบิลสื่อชื่อดังของประเทศเยอรมนีโดยชีคยาซิมกับทางเซอร์จิมแรดคลิฟเนี่ยมหาเศรษฐีของอาอาณาจักรนะฮะคือสองคนที่ตอนนี้แสดงเจตนารมณ์อย่างชัดเจนว่าต้องการจะซื้อแมนยูมาจากทางตระกูลเกลเซอร์นับตั้งแต่ที่ครอบครัวนักธุรกิจชาวอเมริกันประกาศพร้อมรับฟังข้อเสนอการลงทุนทุกรูปแบบเพียงแต่ว่าฝั่งทางชีคยาซิมเนี่ยอยากซื้อหุ้นให้ได้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สวนทางกับแรดคลิฟที่คิดจะซื้อหุ้นให้เกินครึ่งหนึ่งพร้อมกับจะให้ตระกูลเกลเซอร์ยังได้ถือหุ้นส่วนบางส่วนกับทีมต่อไปกระทั่งล่าสุดทางโฟกก็แฉนะว่าชีคยาซิมมีแข้งเป้าหมายในใจอยู่แล้วและนั่นก็คือเอ็มบัปเป้โกมันรวมไปถึงกามาวิงกาซึ่งทั้งสามดีลนี้น่าจะต้องใช้เงินมหาศาลทั้งสามคนนี้โดยแถมรายการของเอ็มบัปเป้พวกเขาอาจจะต้องแข่งกับทางเรอัลมาดริดที่ยังตามดูสถานการณ์ของดาวเตะชาวฝรั่งเศสรายนี้อย่างใกล้ชิดกันอีกด้วยสำหรับของทางรายกามาวิงกาเองก็อาจจะเป็นงานหินการล่าตัวเช่นเดียวกันเพราะทุกวันนี้เขายังได้รับโอกาสในการลงสนามกับทางเรอัลมาดริดอย่างต่อเนื่องแต่กรณีของโกมันนี้อาจจะมีลุ้นนิดหน่อยหลังจากนี้ดาวเตะชาวฝรั่งเศสจะไม่ได้อยู่ในสภาพที่การันตีการเป็นตัวจริงกับทางบาเยิร์นมิวนิกโดยถึงแม้ว่าจะได้ลงเล่นในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันไป ยี่สิบ เกมแต่ก็เป็นฐานะตัวจริงเพียงแค่ สิบสอง นัดในครั้งนี้เท่านั้นเองครับนะผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีครับผียิ้มออกเลยนะบารานสองคืนฟิตทันทีในช่วงซีซั่นนี้โดยทั้งราฟาเอลวารานมีลุ้นกลับมาลงสนามช่วยแมนยูอีกครั้งในรายการนี้และน่าจะกลับมาทันในเกม เอฟ เอ คัพนัดชิงชนะเลิศกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยกำลังชาวฝรั่งเศสที่พลาดลงเล่นมาตลอดทั้งห้าเกมหลังสุดหลังจากที่เขาบาดเจ็บจากเกมยูโรปาลีกกับเซบีย่าเมื่อเดือนที่แล้วท่ามกลางความกังวลใจว่าเขานั้นอาจจะกลับมาเล่นไม่ได้ในรายการนี้ ซึ่งเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมยืนยันแล้วนะว่าวารานจะพลาดสองเกมนัดถัดไปในการเยือนกับทางไบรตันวันพฤหัสบดีและก็เวสต์แฮมวันอาทิตย์นี้แต่น่าจะกลับมาได้ก่อนสกอตแม็กโทมิเนอย่างแน่นอนโดยทางราฟาได้อยู่ใกล้กับคำว่าสกอตในตอนนี้แต่ก็ยังไม่พร้อมสำหรับเกมที่จะมาถึงเทนฮากกล่าวซึ่งเสริมด้วยว่าเกมกับทางไบรตันยังเร็วเกินไปสำหรับทางอเลอันโดกานาโช เรามีการซ้อมหนึ่งครั้งแต่ผมคิดว่ายังเร็วเกินไปที่เขาจะพร้อมเขาต้องซ้อมก่อนจากนั้นเขาก็จะพร้อมในการลงสนามในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโลสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงที่นะครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ